สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะคะ และราคาทองเช้านี้มีการปรับครั้งที่หนึ่งนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาท สิบสอง สตางค์ค่ะ สปอตโกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดแปดหกจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ มีการปรับขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่ หกจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดแปดห้าจุดเจ็ดแปดศูนย์ ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสามเก้าหนึ่ง ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบตังค์ แล้วก็ หนึ่งบาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ